สามเบ็ดสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย อย่าลืมกดใจและกดติดตาม ถ้าใครอยากได้ไอ้นี่ ก็ไปดูที่มองยูได้นะ อันดับที่ สาม Great Glimmer Rod หรือที่ทุกคนเรียกกันว่ากระทูรูนั่นแหละ มีใครจะพอรู้บ้างไหมทำไมถึงเรียกชื่อนี้กัน งั้นมาดู stat กันบ้างดีกว่า ความเร็วในการล่อ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โชค หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ควบคุม ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ความยืดหยุ่น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์และกิโลกรัมอยู่ที่ หมื่นห้าพัน นั่นเอง ส่วน passive นั้นก็จะเพิ่มไป หนึ่งตัว แล้วก็มีโอกาสติดกลายพันธุ์ด้วยแล้วนะ อันดับที่ สอง King Lost ใครๆก็ต้องเคยใช้เจ้าเบ็ดนี้อยู่แล้วตอนเริ่มเล่นใช่ไหมล่ะ ถึงมันจะไม่ได้ดีเท่าเบ็ดสมัยนี้ แต่เรื่องของค่าตัวแล้วก็ยังหาง่ายเนี่ยก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ และอันดับที่หนึ่ง White Flower Rod ถือว่าเป็นเบ็ดอีกอันหนึ่งที่สามารถใช้แก้ขัดได้ก่อนเลย เพราะด้วยค่าตัวที่แสนจะง่ายง่าย และ stat เองก็ยังพอได้แต่ถ้าได้ใหม่แล้วก็เปลี่ยนมันไปเถอะ แล้วเพื่อนๆใช้เบ็ดอะไรตอนเริ่มเกม ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ และนี่คือ